ได้สมาชิกใหม่แล้วพี่น้อง โอ้ย ย่างนำก้นแม่ก็บ่ทันเลยนี่พี่น้อง แม่เพิ่นอันนั้นคลอดมื้อนี้ แม่เพิ่นคลอดแล้ว ตัวน้อยๆ ตัวผู้หรือตัวเมียนอนเนาะ เบิ่งละบักหล่า อีหล่าคำแพง ตัวผู้ โอ้ย ตัวเมียว่ะ ตัวแม่ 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 ลูกเพิ่นออกกำลังแข็งพี่น้อง ก็แข็งบ่แฮงดอกนะ ออกบ่อันนั้นกี่ชั่วโมงดอกจ้ะนี่ แต่สิต้นแม่เพิ่นก็ย่างเร็วแฮง มันสิไปเข้าคอกติ ถึงเวลาต้อนควายเข้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำละ อ้าว ลงดีๆ ล่ะ ลงดีๆ โอ้ย บ่แข็งแรงเลย ย่างนำก้นเพิ่น แม่เพิ่นก็ย่างบ่ท่าเอาลูกเด้นี่ ไป นี่ลูกน้อย ท่าเอาแน่นี่ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ถึงเวลาเพิ่นก็สิเข้าคอกเองเพิ่นพุ้นล่ะ จะค่อยไปจับผูกเอาพี่น้อง แต่แม่ลูกตัวนี้บ่กล้าเอาเข้าไปในคอกดอก ย้านเขาเหยียบเพิ่น สิผูกไว้ทางนอก ม่วนฝูงใหญ่เพิ่น เพิ่นยังอยู่พุ้นอยู่ ไปไป เข้าคอก เข้าคอก ถ้าเอาลูกแน่ โอ้ย แม่เพิ่นเห็นแต่ย่างเร็ว แต่สิจับเอาเสือกเด้อพี่น้องบัดนี้ จับเอาเสือกไว้ก่อน ไป ถ้าเพิ่นแน่ แงะแงะแงะอยู่ เพิ่นเอิ้นลูกเพิ่น ไป ย่าง ย่างเร็ว สิมาจุ่มกันวะ ไป แน่ อ่านเบิ่ง นี่ มาจุ่มกันติละบัด โอ้ ม่วนอัน ลูกนี่ล่ะพี่น้อง ตัวนี้ บ่เอาเข้าไปในดอก โอ้ย อย่าเพิ่นดึง โอ้ย หิวน้ำบ่ เอาไป ไป ไป ไปกินน้ำไป หิวน้ำอีหลี พุ้น น้ำก็เอาใส่กะละมังไว้แล้วนี่แหละ หิวน้ำ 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 เอา ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ